เอ้าถามดีๆอ่ะตอบ
EP ต่อไป EP 2
ไม่ใช่ไงไม่ใช่ไงไม่ใช่ไง
ถามดีๆตอบผมก็ตอบ อ๋อนึกว่าแฟนพี่เห็น
มันหวานจนไม่กลัว
อยู่ในนี้แล้วมันไม่เลื่อนเลย
หรือว่ากิ๊กผมว่ากิ๊กแน่เลย
อีกแล้วนะมึง คือไม่ได้เป็นอะไรทางนั้นคือ
เอ้า ถาม
อะไรทางนั้นอะ
เนี่ยถามดีๆรู้ตอบอ่ะโอ้โหจบจัด
คือไม่ใช่ไง คือเองก็เกิน
มันไม่มีคนอื่นนอกจากผมเลยไงอ่ะมาชวนเล่นซีซีน่ะ
อ่ะคือกูชวนไม่ได้
ไม่ใช่ก็ถามไม่ใช่ไม่ชวนไม่ได้
นึกว่าชวนไม่ได้
ถามอยากรู้เฉยๆ
คือ
ก็ถามว่าอยากรู้เฉยๆว่า
กูไม่มีเพื่อนแล้วไงคือเพื่อนมันไม่ออนไงแต่ละคนคือมันไปใช้ชีวิตประจำวันไงมันไม่เหมือนมึงละมึงเป็นเด็กที่เกมไงมึงก็เลยได้ทั้งวันน่ะ
โย่ what's up bro
ตลกเหรอ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยมึงมันมา
ผิด
โอ้ยช่วยกูด้วย ฝั่งตรงข้ามมันตึงจัง โอ้ยทำไมฝั่งตรงข้ามมันยิงเข้าหัวกูอ่ะ
เหี้ยเพื่อนตายหมดเลยสัตว์
สู้ๆครับทุกคน ผมเป็นกำลังใจให้ ทำไมเสียงเกมมันดัง
แตกแตก แตก
สวย
อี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  ไม่ไปหากิ๊กกันนะพี่
ลดมานิดหน่อย โอเค
มึงยังไม่จบนะ
ผมถามไม่ไปหากิ๊กไงพี่
คือไม่มีไงคือนี่ไม่มีไงคือเจ๊มันไปทำงานไงมันยังไม่เลิกงานคือเวลานี้มันไม่มีใครเลิกงานทั้งนั้นน่ะ
อ๋อ โอเคโอเค เหี้ย เฮ้ย
จะให้
เฮ้ยแฟนผมมาแฟนผมมา โอ้อย่างนี้ต้องออกแล้วแหละออกเลย
กูตบนะ
แฟนผมมาแฟนผมมาบอกเลย ไม่มีใครหยุดได้
เอามาเล่นดิเอาแล้วไหนบอก
ต้องวิ่งเปิดเกม
ไม่มีเด็ก
อ่ะก็ไม่มีไง พูดไปงั้นแหละ
โอ้ยขอโทษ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  ซ้ำมาเลย
แม่จ๋าช่วย
ไอ้เยี่ยนก็แม่ง
แม่จ๋า
โอ้ยทำไมช่วยได้ไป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 ช่วยนี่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  ได้ไปช่วยได้ไปช่วยได้ไปช่วย
เฮียแม่ กูเรียกแม่ เลย
เพิ่มเลือดไงน้องเพิ่มเลือด เองไง
ไอ้เหี้ยแม่งปล่อยแม่งลงมาสดจัดเลย
มึงเลิกเล่นเกมซ่อมบ้านได้ปะ
<laughs> บ้านพอมไง
เกอร์ไอ้สัสกูเลยปีเตอร์พาร์เกอร์ละ
นี่เมื่อกี้เว้ยไปซ้อมร้องเพลงไอ้อยากเข้ามาแล้ว
ทำไม
กูไม่ร้องให้มึงฟังหรอก
เอ้าร้องให้ฟังหน่อย
ไม่เอาหรอกกูร้องมั่ว
เดียวเลย
เดี๋ยวกูร้องมั่วนะมีคนล้อกู เว้ย
ใครจะล้อใครจะล้อพี่
อุ้ย มึงไงมึงล้อกูเลยคนแรกไม่ต้องมาพูดหรอกไม่ใช่มึงเอ้ย
ยายมา
หรืออย่าใช้อารมณ์ดิ
โอ้ยใช่ไหมอีเด็กขี้หลุมจิกอีเด็กพวกนี้นิสัยไม่ดีอีเด็กขี้หลุมอุ้ยเรียบร้อยกูโดนแน่ ไม่กลัว เข้ามาดิ
ที่ไหนมันหมดแล้ววะ นั่นคือดี
ว้ายปาไม่โดน
จอ
พี่ระวังเด้พี่ สองตัวนะระวังนะ รอแจมมันอยู่เนี่ยมันไปไหนละโอ้ยโคตรหูหดไอเด็กพวกนี้นิสัยไม่ดี
นั่นคือดู
มึงเลิกเล่นเกมอุ้ย
ทอง
เอาเลยลุมมันลุมมัน
ล้ำมา
ไหวปะพี่
อะ
อยู่ไหนอะมันอยู่ไหน
อยู่ตรงพี่อะอยู่ตรงพี่อะ
อ๋อเห็นมาแล้ว
อยู่ในบ้านในบ้านในบ้าน
เห็นแล้ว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 มันออกมาแล้ว
ในบ้าน
มึงช่วยกูด้วยมึงช่วยกูดิ ไม่ต้องแล้วไม่มีใครช่วยกูเลย
อ๋อทำไมต้องช่วยอะแบบตัวตัวไง
ยืนด้วยลำแข้งอีกแล้วกู อุ้ยจะชนะแล้วว่าฝั่งตรงข้ามกระจอกจัง
เดี๋ยวตอนนี้ผมไม่เล่นแล้ว
เอ้ยทิ้งกูอีกแล้ว นิสัยไม่ดีเลย
แหมแล้วทีตัวเองอะโหทีตัวเองอะโห
กูทิ้งไปไหน
อย่าให้พูดอย่าให้พูด ทิ้งไปหากิ๊กอะเอออย่าให้พูดอย่าให้พูด
คนไหน
พี่แจ็คกันเลยนะ
คนไหนคนไหน
เฮ้ยพูดไปจะดีเปล่า
คนไหนคน
พูดไปจะดีเปล่า
ไม่ต้องพูด
เนี่ย อะไรอ่ะ อันยองอันยองอ่ะ
โอ้ยดี
ภาษาไทยกูยังพูดไม่ชัดเลยกูจะไปพูดภาษาจีนอะไรเงี้ยนี่เอ้ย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 อย่างเงี้ย
เล่น ขึ้นไปซ่อมหลังคาบ้านเหรอจ๊ะพ่อหนุ่มหลังคาบ้านรั่วเหรอ
เดี๋ยว
อย่างเนี้ย เมื่อเช้าว่าเด็กเองอะเอาใครมาเล่นด้วยก็ไม่รู้ เป็นผู้ชายอะมันชื่อแมวเฮียแมวอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
เด็กผมไม่แหละมั่วแล้วไม่ใช่เด็กผม
จริงนะเมื่อเช้าอะเมื่อเช้ากูเห็นจริงๆนะน้อง
เชื่อผมเชื่อผมไม่เชื่อเป็นเด็กผม
แน่ใจ
ไม่เอาแหม
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
กูเป็นเกย์ เกย์
ไม่เชื่อ
เนี่ยอันเนี้ยเด็กผมของแท้เนี่ยจะไปหาแล้วเนี่ย
โอ้ไม่เชื่อ ทิ้งกูอีกแล้ว
ใครเรียกคุณยายแกนนี่วะ
เล่นเกมส้มบ้า
สัมผัสพ่อมึงกูถือปืนอยู่
เฮ้ยออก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 
โอ้โห สิงกูให้ยิ่งอีกแล้วติดยิ่งจัด โอ้ พี่มีเพื่อนไหมครับอีกคนหนึ่งโอ้ทิ้งกูหมดเลย เปิดไมค์ได้นะคะพี่ชาย
ไปดูครับพี่
โอเคครับ จะรักเธอก็ไม่มีสิทธิ์
สาระแหน่เรื่องของคนอื่นไม่สาระแหน่เรื่องของตัว
เอ้ยเบาๆดี
ใหญ่ใหญ่ ไอ้ใหญ่ใหญ่ ไอ้ใหญ่ใหญ่มายังวะ
โอ้ ลมมาเสียง โอ้โห ลุมยับ สิ
กูโดน CAA กระต่ายกูตายแล้วกระต่าย
เนี่ยมันนี่คือมัน ยินอยู่
ฉันตื่นขึ้นมา ที่นี่โอ้ฉัน เหนื่อยมากเลย ซ่อน ฉันโตฮิปโปโปตามโม ฉันโอ้ย
Double kill.
อุ้ยยาย
ของจริงอย่างนี้
มา กูเอาคืน ไอ้ยายแกนขี้
ขอโทษ
กูขอโทษ
ไม่ต้องห่วง
มึงไม่ต้องห่วง แจกันมาดิ มันมาอีกแล้ว คราวนี้กูต้องหลบให้ดีๆ เอ้า ปืนกูทะลุกำแพงไปแล้ว
Do you want to play hide and seek?
ไอ้นี่แม่งเล่นเป็นจัง
I see you.
นี่เล่นเป็นจัง
ไม่รู้ แค่ไอ้เรื่องหลอกเด็ก เอ๊ะ เอ๊ะ ตะกี้เห็นรูปมือ
I see you.
โอ้โห ติดกำแพง เลิกแค่นี้พอ